อ่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมา สอนวิธีหาคลังเกม แล้วก็ตอบคำถาม ที่ที่จริงไม่ใช่คำถามที่ถามเข้ามาหรอกแต่ว่าเป็นคำถามที่เจอได้เยอะพอสมควร คำถามแรกก็คือที่ผมอันที่ผมเล่น สามารถ สามารถเล่นทางโทรศัพท์ได้หรือเปล่า ก็จะบอกว่าลิงก์ที่ผมใช้มันเล่นในโทรศัพท์ไม่ได้ แต่ว่า มันมีเวอร์ชันในโทรศัพท์ก็ถ้าสมมติเราสามารถนี่เลยเรามา search YouTube เลย Mugen Mugen Anime อ่าเรา search ใน YouTube มือถืออ่ะนี่ เนี่ยมันก็จะมีสอน เยอะมากก็ลองหา สักอันนึง คือแบบมันมีคือในเนี่ยเขามีสอนเขามีทั้งลิงก์ทั้งอะไรให้อยู่แล้วนะ คือผมไม่เล่นในโทรศัพท์เพราะว่าอะไรโทรศัพท์ผมค่อนข้างเก่า คือมันใช้ไม่ได้ เมื่อมาเล่นเกมหนักๆไม่ได้ ก็เลยผมก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์เล่นเกม ก็โอเคนี่อันนี้ก็เป็นคำถามแรกว่าเล่นในมือถือได้ไหม แล้วก็ถ้าจะเล่นจะเล่นได้ที่ไหนก็ลองนี่ search search ได้เลยครับ มันมีสอนเยอะมากรีวิวสอนโหลดเกมแบบเต็มไปหมด แล้วก็ มีคำถามที่สองก็คือ หามามันอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่มีคำถามหรอกแต่ผมจะบอกว่า หาเกมพวกนี้มาจากไหน ก็ไม่ยากวิธีเหมือนข้อที่หนึ่งเลยก็คือ คุณก็พิมพ์อัน Mugen Anime นี่อย่างเงี้ย คุณก็จะเจอคลังนี่เขามีแจกใช่ไหมสำหรับ พี ซี อันนี้ อันนี้สำหรับเนี่ยพอ ถ้าสมมุติเราเข้าคอนเทนต์ที่มี Mugen ส่วนใหญ่เขาจะมีลิงก์ให้เราดาวน์โหลดอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยลิงก์อันนี้ลิงก์ไป ไปคลิปที่สอนดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนั้น
Month Sale ช็อปรับเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์แจกโค้ดลดอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ช็อปเลยที่ Shopee
โอ้ fuck โฆษณา นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะมี what the fuck ครับโฆษณาดีจังวะ นี่นี่นี่ก็จะมีสอนโหลด อ๋ออันนี้ไม่ใช่สอนโหลดเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นลิงก์โหลดคุณผู้ชมหน้าแตก นี่มีลิงก์โหลดเห็นไหมนี่ลิงก์โหลด นี่มี อันนี้เวอร์ชันนี้ผมไม่เคยใช้ไม่เคยทำเลยนะ แต่ที่ผม อ่ะทำปัจจุบันก็คือ Jump Force อ่ะดูว่าที่ผ่านมาผมใช้อะไรบ้าง อันแรกผม ที่ผมเคยแนะนำไปแล้ว ก็คืออันไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ นี่โคเดกะเกมส์ Mugen อันนี้เป็นอันแรกที่ผมทำนารูโตะ นะนารูโตะ Mugen แล้วก็ผมจะเรียก Mugen หรือ Mugen ผมเรียก Mugen แล้วกัน ทำนารูโตะ Mugen อันนี้เขาจะมีเว็บประจำของเขาเดี๋ยวเราเข้ามา เราเข้าสักคลิปหนึ่งนี่ซาสึเกะอาคาสกิ อ่านี่ลิงก์ลิงก์ก็อย่างที่ผม อย่างที่ผมเคยสอนโหลดไปนะ อันนี้ โหลดนานจังวะเพื่อน อ่ะอันนี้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 เป็นเว็บเว็บนี้เว็บนี้ดีเว็บนี้ค่อนข้างมี Mugen ที่เยอะ นี่อันนี้ที่อันนี้มีอันนี้มี อันนี้คือ Anime War มีมี Fairy Tail มี Demon Slayer มีเต็มไปหมดเลย อันนี้เว็บของน่าจะเป็นของชาวเวียดนามก็ไปโหลดกันได้ แล้วก็ อีกแหล่งหนึ่งที่ผมใช้อันที่แล้วในทัวร์นาเมนต์ The Grandiose ก็คืออันนี้ ช่องนี้อ่าของช่องนี้ ช่องดาเม ดาเมลอ Mugen Mugen อันนี้คือผม ผมใช้ตอน The Grandiose ครึ่งแรก แต่ผมก็เปลี่ยนครึ่งสองผมต้องเปลี่ยน เพราะว่าผมเปลี่ยนคอมใหม่แล้วคอมอ่ะมัน driver มันไม่ได้กับ Mugen อันเก่านะ ก็คือปัจจุบันผมก็ใช้ของอันนี้ Dark Knight นี่ อันนี้ Dark Knight นี่นี่นี่ เขาจะมีขึ้นให้ดาวน์โหลดอะไรเงี้ยเนี่ยดาวน์โหลดตัวละครอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบตัวเสริมมาให้เราโหลดเรื่อยๆนะเราโหลดแค่เกมไปแล้วก็ลงตัวละครได้แต่ลงตัวละครนี้ผมยังไม่เคยเหมือนกัน ไม่รู้ว่าทำยังไง แต่ก็น่าจะมีวิธีสอนอยู่สำหรับ channel พวกนี้ ส่วนอีกคำถามหนึ่งคือลงยังไง คือ อุ๊ย <laughs> คือ ลงยังไง คือเกม Mugen เนี่ยลงเหมือนกันหมดทุกเกมเลย คือคือแค่ ง่ายๆครับ คือแค่เราโหลดมา เราโหลดก่อน อ่ะอย่างสมมติคุณจะโหลด Mugen Jump Force นั่นนี่ผมนี่วิธีโหลด basic เลยนะ ง่ายๆครับ คุณเข้าไปช่อง Sincarika ครับ <laughs> แล้วก็เนี่ยเราก็คลิกที่คลิป แล้วเราก็นี่ฮะ เรากดนี่ผมโหลด ผมทิ้งลิงก์โหลดไปแล้ว พอเราทิ้งลิงก์โหลดไปแล้วเนี่ย เรากดเข้ามา พอเราทิ้งคืออะไรวะ ผมโหลดเข้ามาอันนี้ สิบแปด กิก โอเค แล้วก็โหลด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  อันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดนะที่คอมผมเล่นได้ เอ่อ โหลดเสร็จ อ่ะ พอเราโหลดเสร็จ มันจะมาอยู่ในตรงดาวน์โหลดใช่ไหม อันนี้ผมย้ายเอามาได้ดีนะ ปกติมันอยู่ตรงตรงดาวน์โหลดคือตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ แต่ผมอยู่ <laughs> แต่ผม พูดรีบพูดแล้วก็รวน แต่ผมเอาย้ายมาอยู่ไดดีแล้วเรียบร้อย อ่ะ แล้วคุณจะได้ไฟล์แบบนี้มา นี่ไฟล์ประมาณนี้ ไฟล์มันเป็นชื่อเกมอย่างนี้เห็นไหม คุณก็แตกไฟล์ แตกไฟล์คือทำยังไง แตกไฟล์คือเราต้องโหลดโปรแกรมแตกไฟล์มาก่อน นั่นคือ Win ผมแนะนำคือ WinRAR WinRAR คือไปโหลดมาได้ Win R A R Win R A R แล้วคุณก็ search แล้วก็เติมเข้าว่าดาวน์โหลดไปด้วย ก็จะได้ WinRAR มา แล้วคุณก็เข้าไปดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ไฟล์ที่คุณได้มา มันจะเป็นแบบนี้ มันเป็นหนังสือแบบนี้ รูปหนังสือ นี่นี่ คุณก็แค่คลิกขวา และ extract here หรือ extract file เพื่อ เพื่อเลือกที่ลงก็ได้ หรือเนี่ยมันจะมี แต่เอาจริงหลักๆง่ายๆ extract here มาเลย มันก็จะลงตรงนี้เลย มันก็จะแตกไฟล์มาตรงนี้เลย พอแตกไฟล์เสร็จเนี่ย คุณก็จะได้ Jump Force Mugen วี สี่ อ่า ผมคลิกขวาไม่รู้ว่ามันขึ้นตรงนั้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวคลิกขวาดู โอ้โอ้ fuck โอเค ไม่รู้มันขึ้นหรือเปล่า คลิกขวา โอเค คลิกขวาแตกไฟล์ มันคุณจะได้ Jump Force พอแตกไฟล์แล้วก็คุณก็รอแป๊บหนึ่ง พอรอแป๊บหนึ่งเสร็จเนี่ย ก็จะได้นี่เป็นโฟลเดอร์อย่างนี้ ชื่อเกมอันเดียวกันเลย แล้วคุณก็กดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นตัว launcher เนี่ย สมมติคุณจะเข้าเกม คุณก็กดตรงนี้ ดับเบิลคลิกไป อันนี้จะ แต่อันนี้จะพิเศษหน่อย มันจะมีเอาสาม versus สามได้หรือสี่ versus สี่ได้ อันนี้จะพิเศษหน่อย แต่เนี่ย คุณก็คลิกเข้าไปตัว launcher แล้วก็เล่นได้เลย โอเค แค่นี้นะ <laughs> เนี่ยแหละ ถ้าผิดพลาดตรงไหนหรือมันมีวิธีแก้ error อยู่ครับ ถ้า เอออีกอย่างหนึ่งทำไมมันอีกอย่างหนึ่งคือบางคน error มันจะมีวิธีแก้ error อยู่ใน YouTube ใน YouTube ลองไปหาดูได้ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยว ก็อาจจะลงสอน แต่ว่ามันก็แก้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ เพราะผมถ้าแก้อัน ถ้าแก้เพราะผมแก้ได้หมดอะ <laughs> ผมก็ไม่ต้องหาอันใหม่เพื่อมาโหลดเล่นอีกอันหรอก ถูกไหม <laughs> นั่นแหละ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย น่าจะเคลียร์แล้วแหละ เคลียร์แล้วมั้ง เคลียร์แหละ บ๊ายบาย แค่นี้ไปละ